วันนี้ผมจะพามาดูคอนเสิร์ต KIDINK ที่ประเทศไทยนะครับ การทัวร์ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 2 ของเขาแล้วนะครับ ก็เป็นคอนเสิร์ตระดับ High End ระดับ Worldwide ระดับโลกระดับจักรวาลนะครับ ไปดูกันนะฮะวันนี้ และนี่คือ 1 JP1 เพื่อนผมนะฮะผมจะให้เขาทักทาย KIDINK เป็นภาษาต่างประเทศนะฮะ
ต้อนรับKIDINK เป็นภาษาตุรกีเลยครับ ตุรกี ไม่กันยาครับ
เป็นไงครับ ความรั่วได้ที่ไหมเพื่อนผม และแล้วตอนนี้KIDINK ก็กำลังขึ้นคอนเสิร์ตแล้วนะฮะ เราไปดูเขาว่าเขาจะโชว์มาแบบไหนกัน เป็นไงครับสาวแก่แม่ไม้น้อยใหญ่พากันโห่ร้องตะโกนด้วยความบ้าคลั่งนะฮะ
We gonna make this thing do. How this shit go? Got no. Wait, you ain't got what you tell.
เนี่ยครับร้องตามกันได้ทุกท่อนนะฮะแฟนคลับชาวไทยเหนียวแน่นจริงๆ
Wait, so one time. Wait, said wait, said okay.
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงโปรดของผมนะครับ Body Language นะครับ KIDINK นะครับ featuring Usher นะครับ เพลงนี้เพลงที่เท่มาก
But greater way oh way no โอวันตินไมโล
นี่ฮะ ดูลีลาพี่แกซะก่อนนะครับ อย่างเฟี้ยวอย่างเท่ และนี่ก็ IS นะครับ Hype Train นะครับ นี่ดอนคิดก็มานะครับวันนี้นะฮะ นี่ครับกำลังหมั่นได้ที่กันเลยนะครับ ก็แน่นอนฮะ ตามสเต็ปเครื่องดื่มมีฟองนะครับ นะฮะเพื่อนผมเนี่ยฮะแทบจะเข้าวัดแล้วครับ ปาโต้นะฮะ เย็ด <laughs> ชูนิ้วกลางให้อีก เนี่ยครับ อย่างเดือดเลยฮะ สุดยอดมาก เนี่ยฮะ มาดูพี่แกทักทายแฟนเพลงชาวไทยกันหน่อยดีกว่าฮะ
If you having some fun, let me hear you say yeah.
อยากจะบอกตรงนี้เลยว่าบางครั้งกูก็อายนะที่เป็นเพื่อนมึง
Tell 'em, since you remind me, but you remind me. I said, girl, you got it.
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ดังมาก ๆ ของ KIDINK นะฮะ featuring Kid Brown นะครับผม กับเพลงที่มีชื่อว่า Show Me นะครับ เพลงนี้หลายร้อยล้านวิวแล้ว
What you tell 'em?
คอนเสิร์ตนะครับเล่นไปประมาณชั่วโมงหนึ่งเต็มๆเลยนะฮะคุ้มค่ามากๆนะครับ แล้วก็แฟนเพลงชาวไทยก็ enjoy นะฮะเพื่อนผมก็บ้านะดูแล้วกระโดดโยกใหญ่เลยนะ ทั้งๆที่เขาไม่รู้จักศิลปินคนนี้มาก่อนเลย นะครับ ก็เอาเป็นว่าคุ้มค่ามากๆนะฮะสำหรับคอนเสิร์ต KIDINK ในครั้งนี้นะครับ
อย่าดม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 
ใครที่ไม่ได้มานะครับ ถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับ ดีใจนะครับที่ได้มาดูคอนเสิร์ต KIDINK ในครั้งนี้นะครับ แล้วเจอกัน